รีวิวอัปเดตการเรียนแต่งหน้ากับ Jung Saem Mool นะคะ หรือว่า makeup artist ชื่อดังจากเกาหลีค่ะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้กด save ไปเลยนะคะ เพราะชีเนี่ยถ่าย how to มาแบบละเอียดมากๆค่ะ มาดูเทคนิคแล้วทำตามไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับอย่างแรกเนี่ยจะใช้โทนเนอร์ในการทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็จะใช้ sheet mask นะคะในการมาสก์ไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ หลังจากมาสก์เสร็จนะคะ ให้เรานวดนวดวนๆเพื่อให้มาสก์เนี่ยซึมลงบนผิวหน้า แล้วก็ลง makeup base ที่มีค่าของกันแดดนะคะ เพื่อปรับสีผิว แต่จะลงด้วย cushion นะคะ ซึ่งปกติเราลงกันแดดเสร็จก็ตามด้วยรองพื้นใช่ไหมคะ แต่อาจารย์เนี่ยเขาจะลงเป็น cushion blush แทนค่ะ ซึ่งใช้ประมาณ สาม สีผสมกันนะ แล้วชีก็แอบเห็นว่าเขาใช้โทนสีส้มติดน้ำตาลนะคะ ในการ contour ไปด้วยเลย แล้วก็ทาวนๆไปทั้งแก้ม หน้าผาก คาง จมูกค่ะ แล้วต่อไปก็คือการลง cushion ค่ะ แต่ว่าอ่ะทุกคนเห็นอะไรไหมชิโดนตีค่ะ เพราะว่าลงเยอะเกินไป คือมันต้องลงน้อยมากๆนะคะ พอลง cushion เสร็จเนี่ย ก็กลับมาตามด้วย blush cushion ต่อค่ะ เห็นไหมคะว่าอาจารย์เนี่ยจะลงตรงจมูกด้วยนะคะ แล้วก็ลงตรงเบ้าตาด้วยเลย ลงด้วยสี coral แบบเข้มนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีชมพูอ่อน แล้วก็ตามด้วย cushion อีกทีนึงเลยค่ะ จากนั้นก็จะมาใน step ของตาเลยค่ะ ซึ่ง palette เนี้ยชีเชื่อว่าหลายๆคนมีนะคะ เป็นของแบรนด์ Jung Saem Mool ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไง อย่างแรกจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี shimmer นะคะ ในการใช้นิ้วเนี่ยทาลงไปทั่วทั้งเปลือกตาก่อนเลยค่ะ แล้วก็ใช้แปรงพุ่มใหญ่นะคะ กับสีที่อ่อนที่สุดนะคะ เป็นสีซ้ายบนของ palette ค่ะ ตามด้วยสีที่เข้มขึ้นกับแปรงที่เล็กลงนะคะ ในการเขียนลงไปบริเวณชิดติดขอบขนตาบนนะคะ เป็นแนวตาสระอิเลยค่ะ แล้วก็จะใช้แปรงเล็กๆนะคะ ในการเจาะลงไปตรงหางตา แล้วก็แวะมาไฮไลท์หน้าต่อนะคะ ซึ่งแบบการลงน้ำหนักของเขาอะมันเบามาก และนี่คือการเขียนคิ้วนะคะ ที่เป็นการเหมือนแบบแค่สะกิดเฉยๆค่ะ ส่วนการปัดคิ้วอะเขาจะใช้มาสคาร่าคิ้วใสนะคะ แล้วก็ตามด้วยแปรงคิ้วค่ะ ส่วนการเขียน liner นะคะ จะใช้เทคนิคการเขียน inliner ค่ะ แล้วก็ใช้แปรงเล็กๆนะคะ ในการค่อยๆเกลี่ยให้มันฟุ้งอีกที เห็นความต่างของข้างที่เขียน inliner ปัดขนตาแล้วก็ดัดขนตาค่ะตบท้ายที่การทาลิปเลยนะคะ คืออาจารย์เขาจะใช้แปรงในการทา ซึ่งเขาบอกว่าการทาปากสีเข้มด้านในแล้วก็ไล่ไปอ่อนเนี่ยมันกลับมาค่ะ แล้วก็ใช้ลิปตัวที่เราทาเนี่ยแหละ มาลงบนหน้าแก้มด้วยค่ะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกันอาจารย์เนี่ยก็จะมีการเขียนขอบปากด้วยเล็กน้อยนะคะ โดยการแก้ไขรูปปากของเราค่ะ และนี่คือ finish look ของน้องเกรซนางแบบนะคะ ผิวใสมาก ช่วงท้ายค่ะอาจารย์ก็มาเช็คหน้านักเรียนค่ะ ซึ่งชีเนี่ยนั่งเรียนข้างพี่ตอ พี่โมเม พี่แพร beauty blogger มา สิบสาม ปีเพิ่งเคยเจอพี่แพรครั้งแรก น่ารักมาก แต่คือเขินอยู่นะคะ ตอนเรียนอะส่วน makeup ชีสิ่งที่แก้เยอะเลยนะ ชีว่าชีลง cushion น้อยแล้วต้องน้อยกว่านี้อีกค่ะ และนี่คือ finish look ของชีนะคะ ผิวจะมีความฉ่ำ glow สุดๆ ดีใจมากที่ได้นั่งเรียนข้างพี่แพร ขอบคุณทีม Jung Saem Mool ที่มาสอนวันนี้ด้วยนะคะ